สบายดีท่านผู้ชม
สบาย
เบิดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องBAO LEUM CHANEL คือเก่าโดนเราบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องมื้อนี้BAO LEUM จะพามากินขนมจีนพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้นเนาะก็คือข้าวปุ้นขนมจีนนั่นแหละมื้อนี้ส่วนประกอบของเราก็จะมีผักเนาะผักสะระแหน่ภาษาไทยเอิ้นบ่บ้านเฮาก็จะเอิ้นผักหอมป่นตัวนี้คือผักซูของเฮาผักซูเนาะกะหล่ำปีนั่นเองเฮาก็จะโรยใส่พี่น้องนี่นี่ก็คือผักซูของเฮาข้างล่างนี่ตัวนี้เป็นจะหมักถั่วยาวพี่น้องหมักถั่วเนาะมันจะปนกันหน่อยนึงซอยมาปนกันพี่น้องนี่ใส่ผักกันหลายๆเลยพี่น้องนี่วันนี้เราก็จะใส่ผักถั่วงอกพี่น้องใส่เบิดทงเลยพี่น้องกินเต็มที่มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดบ่สองคน
ตอนนี้เราก็จะปรุงนะพี่น้องน้ำยานี่เราจะใส่น้ำยาโอ้เข้มข้นเลย
อันนี้คนเลยลืมมาบวงเอาซอมมาเลยโอ้ตายกินแบบบ่มีหยังเลยพี่น้องนี่โอ้
ลาวเอิ้นใบหยัง
อันผักหอมป่น
นี่บ่
ไทยเอิ้นว่าสะระแหน่ <laughs> ตอนนี้ก็คือการเด็ดผักสะระแหน่พี่น้อง
Okay. Yeah.
นะตอนนี้ก็ใส่ผักเรียบร้อยแล้วพี่น้องลองมากินกันเลยนี่แซ่บบ่ว่าจะกินเบิดหรือบ่สองคนพี่น้องนี่เต็มที่เลยใส่ผักใส่หยังเรียบร้อยพี่น้องขนมจีนน้ำยาอยู่กลางบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องอยู่นาเถียงไร่นาน้อยพี่น้องมาเริ่มกันเลยพี่น้องแซ่บๆเบิ่งโอ้ไม่ทูบ่มีพี่น้องตะเขียบไม่มีหักเอาไม้แทนนี้ธรรมดาพี่น้องกินกันเลยอื้อหือโอ้น้ำยาเผ็ดเลยพี่น้องแซ่บๆนี่อ๋ออืมได้เรื่องมาบวงเอาซ้อนมาพี่น้อง
บ่ได้ซดน้ำเนาะ
สดน้ำ สดน้ำบ่ได้แล้วนี่เห็นบ่พี่น้องโอ้กินขนมจีนยักษ์พี่น้องโอ้อืมอื้อหือมาพี่น้องมาพุ่นโอ้อืม
เสียงรถ
เสียงรถเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง <coughs> อยู่เถียงไร่เถียงนาเขาเจ้าไปฉีดน้ำยาน้ำมันหยัง อืม อืม ขนมจีนอยู่บ้านเฮาพี่น้อง ข้าวปุ้น อยู่บ้านเฮาได้กินแต่ยามบุญยามศีล มีงาน
มีกินทุกวัน
อืมบ่ค่อยได้กินหรอก อยู่นี่กินทุกวันพี่น้องอืม อืม เผ็ดแต่แซ่บเนาะอืม อืม มาเด้อพี่น้องกินนำกัน เมื่อทุกคนทุกคนเนาะ กินแซ่บๆแซ่บไปดีพี่น้องแซ่บไปดี อืม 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 จับจับพี่น้องจับแห้ง คนข้างๆจมูกปากบ่ติงแซ่บแห้งกินเอากินอย่างเดียว เพิ่นว่าแซ่บแห้งพี่น้อง อืม อืม กระปุ่นยักษ์พี่น้องกระปุ่นยักษ์ อืมใส่ซ้ำง่ายๆพี่น้อง อืม
โอ้น้ำเยอะ
นี่โอ้น้ำหกพี่น้อง โอ้ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มาพี่น้องมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม พี่น้อง อืม นานๆจะได้คลิปทีพี่น้องเพราะว่าผมค่อยได้หยุดงาน อันนี้ก็นานประมาณสองอาทิตย์แต่ประเทศพี่น้อง หากเฮ็ดมื้อนี้ อืม กินเบิดบ่ บ่รู้ว่าก็กิน ฮอดเวลาหิวแล้วพี่น้อง จวดนี่ พี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ กินแบบนี้เสียวแห้ง ตะเกียบก็คักพี่น้องตะเกียบไม้ไผ่ เริ่มเอาตะเกียบมาเริ่มมาบ่วงมาพี่น้องซ้อม อืม อืม มือจะกินหมดหรือเปล่า โอ้ เผ็ดแห้งเลยพี่น้อง เผ็ดอีดี น้ำยาเพราะว่าสั่งเขาเอาน้ำยาเผ็ดพี่น้องบ่ได้เอาน้ำยาแบบกะทิหรือว่าน้ำยาพอดีพอดีนะมันก็มีหลายอย่างอยู่แต่ว่าบ่ได้เอา ก็เลยเลือกเอาตัวเผ็ดๆคิดว่ามันพอดี มันบ่เผ็ดมันบ่สะใจพี่น้องเรากินต้องแบบสะใจเผ็ดๆอืม อืม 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 นุ่ม หอม น้ำยา ก็ให้ แซ่บพี่น้อง ลูกนี่ ขนมจีนก็แบบมันนุ่มมัน นุ่ม มันเส้นมันใหญ่มันงามดีพี่น้อง แบบเห็นแล้วก็อยากกินแล้วแซ่บพี่น้องอืม กัดนี่ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดพี่น้อง เส้นกับเส้นมันงามไปดิอืม อืม วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซองBAO LEUM CHANEL นี่เด้อเฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกๆคนเนาะทุกๆท่าน เจอไปคลิปหน้าพี่น้องมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ